สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้อยู่กับเซตหม้อนะครับของ PRIMUS นะครับ อันนี้เนี่ยคือ Essential Primus Stove Set สองจุดสาม ลิตรนะครับผม ตัวนี้เนี่ยแอบมีน้ำหนักเยอะนิดนึง เพราะว่าทั้งเซตของเขาเนี่ยครับหนักประมาณสักโลนิดๆนะครับผม ค่อนข้างหนักเลยนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือเจ้าเซตเนี้ยสามารถใช้ได้สำหรับคน หนึ่งถึงห้า คนเลยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าตัวข้างในกล่องเนี่ยเซตเนี้ย สองจุดสาม ลิตรเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรกันในกล่องนี้บ้างนะครับผม มาดูกันทีละอย่างเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีกระทะหนึ่งใบ นะครับผม ตัวกระทะเนี่ย เป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ เคลือบข้างในเป็นเทฟลอนนะครับ ทำให้ทำอาหารง่ายขึ้นแน่นอนนะครับว่ามันทำอาหารง่ายขึ้นแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นเทฟลอนนะครับ ทำให้ผัดหรือทอดอะไรเนี่ยก็ไม่ติดกระทะนะครับผม อย่างที่สองเลยนะครับ มันมีตัวด้ามจับหม้อมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถจับหม้อแล้วก็อย่างนี้ได้นะครับผม อย่างที่สามเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือถุง สำหรับเก็บเซตนี้ทั้งเซต นะครับผม อย่างที่สี่เลยก็คือตัวเตาสนามนั่นเองนะครับ ตัวเตาสนามตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัว windshield นะครับ เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยคือ windshield ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นเตาของ PRIMUS แบบนี้นะครับ โดยที่จะมีตัววาล์วอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปักกับตัวแก๊สซาลาเปานั่นเองนะครับผม แล้วก็มีหม้ออีกสองใบนะครับ อ่า ตัวนี้คือหม้อที่มีโลโก้ PRIMUS อยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีขนาด สอง ลิตรนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย ใหญ่มากๆนะครับ จริงๆมันก็คือ สองจุดสาม ลิตรแหละ แต่ว่าเขามีปริมาณสเกลบอกครับว่าน้ำตรงนี้คือ สอง ลิตร แต่ถ้าปิ่ม ตรงนี้นะครับคือ สองจุดสาม เนาะ ก็จะมีหม้อไซส์ สองจุดสาม ลิตรเนี่ยมาให้ สอง ใบนะครับ ก็ผัดกันต้ม ถึงเวลาใช้งานนะครับ เราก็วางมันลงไปแบบนี้ แล้วก็ต้มมันได้เลยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าตอนจับขึ้นมันร้อนนะครับ ก็เอาตัวนี้หนีบนะครับ แล้วก็ยกขึ้นแค่นี้เองนะครับผม หรือ หรือถ้าใช้กระทะนะครับ ก็หนีบมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับนี้ อ่า วางลงไป สังเกตไหมครับว่ากระทะเนี่ยมันไม่พอดีกับตัวนี้เลยนะครับผม มันจะทำให้ปิดตรงนี้ไม่สนิทนะครับ ข้างในของตัว stove เขาเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับ ให้สามารถเลื่อนขึ้นมาได้นะครับ พอเวลาเลื่อนขึ้นมาเนี่ย มันก็จะกระจายไฟได้พอดีนะครับ ดูนี่ อึ๊บ นี่ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงเวลาใช้งานเนี่ย มันก็จะตั้งได้พอดี นอกจากถ้าเราใช้กระทะตัวนี้แล้วเนี่ย แล้วเรายังสามารถใช้กระทะหรือหม้อที่ใหญ่กว่าก็ได้นะครับ ในการที่จะวางอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเรามีขาตัวนี้แล้วสำหรับการช่วยในการวางให้มันกระจายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าสิ่งที่เขาให้มาด้วยก็คือเจ้านี่ครับ เจ้านี่คือแผ่นฟอยล์ที่เอาไว้รองตัวเตาอีกทีหนึ่งเวลาเราใช้งานนะครับ ก็รองตัวเตาตัวนี้แล้วก็ ใช้งานได้ปกติเพื่อกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยมันไปทำให้ธรรมชาติเสียหายนั่นเองนะครับผม Primus เขาคิดมาดีเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างรักโลกเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับนี่ครับ Manual User หนามากหนามากหนามากนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีขั้นตอนบอกเลยนะครับว่าใช้งานยังไง แล้วก็เก็บอุปกรณ์ยังไงนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองเก็บให้ดูนะเขามีกระทั่งบอกเลยนะครับว่าแบบว่าแบบต้องเก็บของยังไงบ้างนะครับ ในกรณีที่สมมุติเราจะเก็บของแบบให้มันอยู่ในถุงตัวนี้นะครับ ให้เราเก็บอย่างนี้ครับผมให้เราเอาสองชิ้นนี้ครับประกบเข้าด้วยกันนะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาเจ้าแผ่นฟอยล์ตัวนี้นะครับใส่ไว้ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตัวนี้วางลงไปนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ครอบนะครับ มันก็จะปิดได้พอดีเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ครับ แล้วก็ใส่ เข้าไปทั้งเซตเลย ใส่เซตเนี้ยเข้าไปทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็รูดนะครับ นี่ เสร็จแล้วนี่ครับ เป็นเซตแบบนี้พกไปขนาดหนึ่งโล ใช้ได้สำหรับคน สองถึงห้า คน หนึ่งถึงห้า คนก็ได้ สองถึงห้า คนก็ได้นะครับผม ใหญ่มาก แต่ว่าก็พกพาได้สะดวกครับ ในถุงเดียวมีทุกอย่างในนี้พร้อมนะครับผม แล้วก็ถ้ามีแก๊สซาลาเปาเนี่ยก็เอาแก๊สซาลาเปาผูกไว้ข้างบนอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ใช้งานได้ครบครันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเซตเตาสนามตัว Essential Set Stove นะครับของตัว Primus นะครับผม ถ้าชอบและถูกใจนะครับ ก็สามารถมาลองดูได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ